เวลาเรานึกถึงโจรสลัด เราก็จะนึกถึงภาพกัปตันหนวดเฟิร์ม นั่งไขว่ห้างบนโต๊ะที่เต็มไปด้วยไก่งวงตัวอ้วนๆ ผลไม้สดๆ เงาวับ และก็เหล้ารัมที่ไม่มีวันหมด คิดว่าเท่ละสิ ได้กินดื่มไม่อั้นกลางทะเล บอกเลยว่าลบภาพนั้นทิ้งไปให้หมดครับ เพราะวันนี้ประวัติศาสตร์ติดมัน จะพาทุกคนไปเปิดครัวหลังเรือโจรสลัดของจริง ไปดูกันว่าเมนูที่แท้ทรูของพวกเขาในแต่ละวันมันจะน่ากินหรือน่าอ้วกกันแน่ ผมจะสปอยให้ก่อนเลยว่า ชีวิตจริงมันไม่ได้มีเหล้ารัมให้จิบสวยๆทุกวันหรอกครับ ส่วนใหญ่จะได้จิบน้ำเน่ากันซะมากกว่า เตรียมถังไว้ข้างๆตัวให้ดีๆนะครับ เพราะทัวร์ครัวโจรสลัดสุดสยองกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว วันดีๆ ที่มีอยู่จริง เอาละ เพื่อความยุติธรรม มันก็มีวันที่อาหารการกินของโจรสลัดดูเป็นผู้เป็นคนอยู่บ้างครับ นั่นก็คือช่วงสัปดาห์แรกหลังออกจากท่านั่นเอง ลองนึกภาพตามนะ เหมือนคุณเพิ่งไปช้อปปิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วของเต็มตู้เย็นนั่นแหละ บนเรือก็จะเต็มไปด้วยเสบียงสดๆ ที่เพิ่งขนขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นผัก ผลไม้ ไข่ และที่สำคัญคือโปรตีนเดินได้ครับ ใช่แล้วครับ พวกเขาเอาสัตว์เป็นๆขึ้นเรือไปด้วยเลย ไม่ว่าจะเป็นไก่ แพะ หรือแม้กระทั่งหมู พวกมันก็จะเดินเล่นปล่อยของเสียไปทั่วเรือนั่นแหละครับ แต่มันคือแหล่งเนื้อสดที่ดีที่สุดแล้ว ในช่วงแรกๆมันนะ นอกจากนี้การตกปลาหรือจับเต่าทะเลก็เป็นกิจกรรมยามว่างที่ให้โปรตีนชั้นดี แต่ความสุขแบบนี้มันสั้นมากครับ เพราะเมื่อเรือล่องออกไปไกลฝั่งมากขึ้นเรื่อยๆ ตู้เย็นที่ไม่มีอยู่จริงก็เริ่มว่างเปล่า และนรกบนโต๊ะอาหารก็เริ่มมาเยือนครับ เมนูหลักฉบับเอาชีวิตรอด เมื่อของสดหมดไปก็ได้เวลาของเมนูอมตะ ที่สามารถเก็บได้นานเป็นเดือนๆหรือเป็นปีๆ ซึ่งแน่นอนว่ารสชาติมันก็อมตะเหมือนกัน คือห่วยแตกไม่เคยเปลี่ยน อย่างแรกเลยคาร์โบไฮเดรตหลักที่เรียกว่า hardtack บิสกิตอิฐในตำนาน นี่คือพระเอกของเราครับ hardtack ชื่อดูเท่ใช่ไหม มันคือบิสกิตที่ทำจากแป้ง น้ำ และเกลือ แค่นั้นแหละครับ ไม่มียีสต์ ไม่มีเนย ไม่มีน้ำตาล รสชาติก็เลยโคตรจืด ความแข็งของมันน่ะเหรอครับ ตำนานบอกว่าถ้าคุณปาใส่หัวใคร คนนั้นอาจจะตายได้เลยนะ โจรสลัดบางคนต้องเอาไปทุบให้เป็นชิ้นเล็กๆ หรือเอาไปแช่ในกาแฟ เบียร์ หรือน้ำซุปเป็นชั่วโมงชั่วโมง เพื่อให้มันพอกัดเข้า แต่ความสยองที่แท้จริงของ hardtack คือโปรตีนเสริมที่มากับมันครับ นั่นก็คือตัวด้วง และหนอนที่ฟักตัวอยู่ในรูพรุนของบิสกิต โจรสลัดเขามีวิธีจัดการง่ายๆครับ คือเคาะบิสกิตกับโต๊ะให้ด้วงมันร่วงออกมา แต่ถ้าขี้เกียจหรืออยู่ในที่มืดๆก็เคี้ยวๆกลืนๆไปเลยครับ ถือว่าเพิ่มโปรตีน ต่อมาก็โปรตีนหลักคือเนื้อเค็ม ที่เค็มจนโรคไตถามหา เมื่อไม่มีเนื้อสดก็ต้องกินเนื้อดองเค็มครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อวัวกับเนื้อหมูที่ถูกแช่อยู่ในถังไม้ที่อัดแน่นไปด้วยเกลือเพื่อถนอมอาหาร คุณลองจินตนาการถึงบีฟเจอร์กี้ที่อร่อยๆนะ แล้วลบภาพนั้นทิ้งไปซะ เพราะเนื้อเค็มบนเรือโจรสลัดมันทั้งแข็ง ทั้งเหนียว และเค็มแบบสุดๆ เค็มจนขม แถมบางทีมันก็เก่าเก็บจนเป็นสีเทาๆเขียวๆ ดูไม่น่ากินอย่างแรง พ่อครัวก็จะเอาไปต้มในน้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อลดความเค็ม แต่สุดท้ายมันก็ยังเค็มอยู่ดี สุดท้ายก็ผักในจินตนาการ ซึ่งก็คือถั่วต้มเปื่อยและกะหล่ำดอง วิตามินซีอะเหรอ ลืมไปได้เลย ผักสดๆอะเน่าไปตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้ว สิ่งที่พอจะทดแทนได้ก็คือพวกถั่วแห้งที่จะถูกนำมาต้มรวมกันจนกลายเป็นซุปข้นๆ เละๆ สีเทาๆ ที่เรียกว่า peas porridge และอีกอย่างคือกะหล่ำปลีดองหรือ sauerkraut ที่มีรสเปรี้ยวและพอจะมีวิตามินอยู่บ้าง แต่มันก็ไม่ได้มีให้กินบ่อยๆ หรอก เรื่องของน้ำและเหล้า โอเค มาถึงเรื่องเครื่องดื่มกันบ้าง สิ่งที่สำคัญที่สุดบนเรือก็คือน้ำจืดครับ แต่น้ำจืดที่เก็บในถังไม้นานๆ กลางแดดร้อนๆน่ะไม่เกิน 2 สัปดาห์มันก็จะเริ่มเน่า มันจะกลายเป็นน้ำสีเขียวๆ ขุ่นๆ มีเมือกกลืนๆ ลอยฟ่อง และมีรสชาติที่บรรยายไม่ถูก คิดซะว่าคุณกำลังดื่มน้ำจากบ่อปลาที่ไม่ได้ล้างมา 3 เดือน นั่นแหละครับ ส่วนเบียร์และก๊อกเนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่ปลอดภัยกว่าน้ำ ด้วยความที่น้ำมันเน่าเร็วมาก โจรสลัดเลยนิยมดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันครับ ไม่ใช่เพราะอยากจะเมาตลอดเวลานะ แต่เพราะแอลกอฮอล์มันฆ่าเชื้อโรคบางชนิดได้ ทำให้การดื่มเบียร์ชนิดจางๆ หรือไวน์มันปลอดภัยกว่าการดื่มน้ำเน่าๆ อ้าวแล้วเหล้ารัมล่ะ เหล้ารัมเนี่ยดังเพราะมันราคาถูกและหาได้ง่ายในแถบแคริบเบียน แต่น้อยครั้งมากที่พวกเขาจะดื่มเหล้ารัมเพียวๆ เพราะมันแรงเกินไป การให้ลูกเรือเมาแอ๋ตอนทำงานเป็นอะไรที่อันตรายมาก พวกเขาเลยนิยมดื่มสิ่งที่เรียกว่ากรอกกันครับ มันคือเหล้ารัมที่ถูกนำมาผสมกับน้ำเพื่อให้เจือจางหน่อย และอาจจะเติมน้ำมะนาวหรือน้ำตาลลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติ ซึ่งไอ้น้ำมะนาวนี่แหละที่เป็นฮีโร่ตัวจริง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง วันที่ซวยสุดๆ เมื่อทุกอย่างหมดเกลี้ยง แล้วถ้าแม้แต่บิสกิตอิฐกับเนื้อเค็มหมดล่ะ ตอนนี้นะครับคือฝันร้ายของจริง โจรสลัดจะเริ่มกินทุกอย่างที่พอจะเคี้ยวได้ หนูที่วิ่งอยู่บนเรือถือเป็นเมนูเด็ดเลยนะ โปรตีนชั้นดี เศษหนังจากเข็มขัดหรือรองเท้า ก็จะถูกเอามาต้มเป็นชั่วโมงชั่วโมง เพื่อให้มันนิ่มพอจะเคี้ยวได้ ขนาดขี้เลื่อย ก็ยังเคยมีคนเอามาผสมกับแป้งเพื่อเพิ่มปริมาณ แต่ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของโจรสลัดไม่ใช่เรือรบราชนาวี แต่คือโรคเลือดออกตามไรฟันครับ นี่คือโรคที่เกิดจากการขาดวิตามินซีอย่างรุนแรง ลองนึกภาพคุณไม่ได้กินผักผลไม้เลยเป็นเวลา 3-4 เดือน ร่างกายคุณจะเริ่มสลายจากข้างในครับ เหงือกจะบวมเน่า ฟันหลุด เลือดออกตามผิวหนัง แผลเก่าๆที่เคยหายแล้วก็จะปริออกมาอีกครั้ง เป็นการตายที่ทรมานและน่ากลัวมากๆ และนี่คือสาเหตุที่การเติมน้ำมะนาว ซึ่งมีวิตามินซีลงในกรอก ช่วยชีวิตลูกเรือไว้ได้โดยไม่รู้ตัว เป็นยังไงกันบ้างครับกับเมนูสุดหรรษาฉบับโจรสลัด บอกแล้วว่าชีวิตจริงมันไม่ได้สวยหรูเหมือนในหนังเลยสักนิด ความโรแมนติกของการผจญภัยกลางทะเล ต้องแลกมากับความทุกข์ทรมานบนโต๊ะอาหารที่เกินจะบรรยาย สิ้นเดือนนี้ที่คุณกำลังจะบ่นว่าเบื่อข้าวไข่เจียว หรือรู้สึกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันจำเจ ให้นึกถึงเหล่าโจรสลัดที่ต้องเคาะหนอนออกจากบิสกิตก่อนกินนะครับ แล้วคุณจะรู้สึกว่าอาหารที่คุณมี มันคือมื้อที่หรูที่สุดในโลกแล้ว ถ้าชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์สนุกๆที่หาฟังจากที่ไหนไม่ได้แบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องประวัติศาสตร์ติดมันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ ถ้าให้เลือกระหว่างบิสกิตไส้หนอนกับน้ำดื่มรสสลาม คุณจะเลือกกินอะไร สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ